ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2567 นะครับ มีอิสกิ TS 2202 นะครับ ตัวนี้เป็นเก่าบ้านนะครับ เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจอะไหล่ของคันนี้นะครับ ผมแยกทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ มีโรตารี่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่มียอยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะตั้งราคานะครับชิ้นส่วนแยกครับคันนี้แยกครับ ก็เรื่องเครื่องดีหรือไม่ดีก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ หรือใครจะซื้อรถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องพรุ่งนี้ต้องมา test นะครับ ก็วันนี้จะลงเฟซครับเรื่องการแยกเป็นชิ้นส่วนก่อนนะครับ มีกระจังหน้าฝาข้างฝากระโปรงชุดไฟหน้านะครับบังโคลนนะครับ ยางสวยๆทั้งสองฝั่ง แล้วก็กระทะล้อหน้าสวยๆทั้งสองฝั่งครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายทั้งรถไถเล็กกระบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเรา และอีกหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ 0954249698 Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ เบอร์โทรนะครับ และอะไหล่ใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ 0848821716 นะครับ วัชระอะไหล่นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ